ค่ะลดน้ำหนักง่ายๆสไตล์แนทนะคะสำหรับแนทเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแนทก็เคยเป็นคนที่แบบว่า อ้วนมาก่อนแล้วก็แบบมีพุงมีเหนียงนะคะคือแบบถ่ายรูปออกมานี่คือแบบว่าโอ้โหและอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันก็เคยรู้เนาะว่าแนทเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ The Bachelor Thailand นะคะคือตอนนั้นอะเราก็ยังไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเราอะเป็นคนอ้วนเว้ย แต่ว่าแบบเพิ่งมารู้ตัวตอนที่ว่าเราแบบ ไปออกรายการแล้วเราก็นั่งดูตัวเองในทีวีเฮ้ยทำไมแบบหน้าฉันเป็นอย่างนี้วะคือถ่ายออกมาคือเหนียงนี่คือเยอะมากแล้วคือพุงก็มานะ
รู้สึกเลยว่า
ตัวเองแบบว่า
เฮ้ยทำไม
ฉันถึงเป็นแบบ
มีทำไมฉันถึง
อ้วนแบบนี้
อยากหุ่นดีอยากถ่ายรูปออกมาสวยๆนะคะอยากเหมือนคนอื่นนะคืออยากหุ่นดีอยากสวยนั่นเองว่าโดยส่วนตัวแนทไม่ชอบออกกำลังกายเลยทุกคนแล้วก็แบบเคยศึกษา ไอ เอฟ นะคือทำได้อยู่ประมาณสองวันก็คือเลิกทำตอนนี้แนทสามารถรักษาหุ่นได้นะคะตอนนี้ส่งร้อยเจ็ดสิบก็หนักแค่ประมาณสี่สิบหกเท่านั้นเองก็ก็ถือว่าแบบพอใจแล้วนะเออบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยผอมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเคยลงไปได้ถึงแบบสี่สิบห้าด้วยนะทุกคนแต่จะบอกว่าตอนนี้แนทก็ไม่ได้คุมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วนะคะน้ำหนักก็ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวแนทจะไปอธิบายการลดน้ำหนักของแนทนะคะ อย่างแรกเลยนะคะแนทว่ามันเป็นเรื่องของ mindset เนาะทุกคนต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อนเพราะว่าอย่างที่เราเห็นอะเราเห็นทุกคนแบบว่า มีวิธีการลดความอ้วนแตกต่างกันไปอันแนทเคยกินยาเนาะพวกอาหารเสริมพวกยาลดความอ้วนคือมันลงจริงทุกคนแต่ว่าแนทว่ามันส่งผลเสียต่อร่างกายมากๆมันทำให้ร่างกายของเราแบบ อ่อนเพลียใจสั่นแล้วก็เกิดอาการนอนไม่หลับแล้วแนทพวกสูตรบางสูตรที่แบบว่ามันน้อยมากๆเกินไปอันนั้นแนทก็ไม่ได้ทำเนาะ ลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นการทำที่ระยะยาวนิดนึงเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปอย่างที่สองนะคะ ลดละเลี่ยงอาหารแปรรูปทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอาหารแปรรูปคืออะไรอาหารแปรรูปก็เช่นไส้กรอกลูกชิ้นปูอัดเต้าหู้อะไรแบบนี้ที่ที่มันไม่ได้มาจากธรรมชาติอะกินหมูก็กินเนื้อหมูไปเลยกินไก่ก็กินเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อวัวอะไรเงี้ยไปได้เลยนะข้อสามนะคะลดน้ำตาลน้ำตาลอ่ะคือเนยจะบอกว่ามันร้ายนะมันร้าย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 มากนะคะคืออยากให้ทุกคนแบบว่า กินให้น้อยที่สุดเลยพวกน้ำหวานต่างๆหรือว่าน้ำอัดลมชานมต่างๆถ้ากินในชีวิตประจำวันอ่ะแนะนำให้กินเป็นน้ำเปล่าแทนนะคะแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นวัน cheat day นานๆกินที สักอาทิตย์ละแบบไม่เกินหนึ่งแก้วแนทว่าก็โอเคเนาะถือว่าเป็นวัน cheat day ของเรานะคะ อย่างต่อไปอย่างที่สี่นะคะ ของมันแล้วก็ของทอด อันนี้แนทอยากจะให้แบบว่าลดไปเลยนะคะ ไม่กินเลยพวกแบบว่าของทอดไก่ทอดหมูทอดต่างๆ และพวกของอะไรที่แบบว่ามีน้ำมันเยอะๆ อันนี้คือให้ให้เอาออกไปเลยนะคะ คือไม่กินเลย เปลี่ยนเป็นวิธีจากทอดเป็นวิธีย่างต้มนึ่ง อันนี้คือได้ผลโอเคมากๆนะคะ อย่างที่ห้านะคะ อยากให้ทุกคนดื่มน้ำเยอะๆนะคะ บางคนมาถามว่าแบบเฮ้ยดื่มน้ำเยอะๆอ่ะมันมันทำให้เราแบบร่างกายมันบวมน้ำหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแนทจะบอกว่าเป็นความคิดที่ผิดมากนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ไม่ได้กินน้ำเยอะแล้วบวมน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดื่มน้ำเยอะๆ มันเหมือนเป็นเป็นการกระจัดโซเดียมออกไปนะคะทำทำให้ร่างกายของเราเนี่ยบวมน้อยลง เพราะฉะนั้นดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ อย่างต่อไปอย่างที่หกนะคะ กินผลไม้แทนขนม คือเวลาเราลดน้ำหนักอะเราเราค่อนข้างที่จะได้รับพลังงานแคลอรี่น้อยอยู่แล้ว แล้วก็จะหิวระหว่างวันเนาะ บางคนติดกินขนมปัง กินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนจากพวกนั้นนะคะ มาเป็นผลไม้แทน คือผลไม้เนี่ยจะบอกว่ากินได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแอปเปิ้ลกล้วย ส้ม มะละกอ หรือแม้กระทั่งทุเรียนอะไรพวกเนี้ย ทุเรียนบางคนอาจจะคิดว่าเออเอ้ยมันอ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่งั้นบอกว่าก็ทานได้เนาะ แต่ในช่วงที่เราแบบว่าลดลดอะไรเงี้ย อยากให้ทานแต่พอดีพอดี ไม่ใช่แบบว่าเออลดน้ำหนัก พี่แนทบอกว่า ทานผลไม้ได้ทานทุเรียนลูกนึงจ้าไม่ได้นะคะ แบบนั้นไม่โอเคเนาะ กินแค่แบบว่า เขาเรียกว่าเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเนาะ ค่ะ ส่วนช่วงตอนที่แนทลดเนาะ แนทก็จะมาอธิบายมื้ออาหารคร่าวๆของแนทละกันเนาะ อ่า มื้อเช้าเนี่ยแนทก็จะเลือกกินเป็นพวกนมถั่วเหลืองที่แบบน้ำตาลน้อย สามารถซื้อได้ในเซเว่นเลยนะคะ แล้วก็กินกับพวกผลไม้เช่นกล้วยหรือว่าไข่ต้มเนาะ อันนี้เป็นสำหรับมื้อเช้านะคะ ส่วนมื้อกลางวันนะคะ แนทก็จะเลือกกินเป็นพวกเกาเหลาหรือว่าต้มจืดเนาะ เกาเหลาเนี่ยต้มจืดเนี่ยก็ขอให้สั่งเนาะ ถ้าเราไปสั่งตามร้านอาหารจะสั่งก็สั่งเพราะว่าไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็เวลากินเนี่ยแนทแนะนำให้ช่วงลดคืออย่าเพิ่งปรุงนะคะ กินแบบจืดๆไปก่อนเนาะ แนทกินจืดๆใช่ป่ะ เรารู้สึกว่าพอกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ติดก็คือกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ปรุงแล้วนะ คือรู้สึกว่าเออรสชาติที่มันแบบที่ที่เขาทำมาให้มันมันมันก็อร่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็งดปรุงก่อนนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะเนทก็ให้เลี่ยงข้าวนะคะ ก็อาจจะกินเป็นปลาเผาปลาย่าง หรือว่าสลัดอกไก่อะไรพวกเนี้ยสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะ คือที่เนทพูดมาตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นอ่ะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหาซื้อง่ายนะคะ ถ้าใครทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักนะลงแน่ๆนะคะทุกคน ค่ะแล้วใครที่สามารถทำได้แบบที่เนทอธิบายมา คือเนทการันตีเลยนะว่าน้ำหนักอ่ะจะลงแน่ๆ แต่ว่าเพื่อนๆห้ามรีบห้ามใจร้อนนะคะ คือเรากินมาเราเราไม่ได้ควบคุมอาหารมาเป็นเวลาแบบว่าหลายปีมากเป็นสิบปีอะ เราเราอยากลดน้ำหนักเราต้องให้เวลากับมันเท่าๆกับที่เราให้เวลากับตอนที่เรากินอาหารใช่ไหมคะ กินอย่างสบายๆนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ รับรองว่าน้ำหนักลงทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้นะที่ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ